สนใจเครื่องสำอางที่นี่ค่ะ มีอะไรบ้างแล้วมันขึ้นทะเบียนถูกต้องแนะนำหน่อยค่ะ หลังจากที่แพมนะคะ ได้รับการให้สารน้ำนะที่เราเรียกว่าการให้น้ำเกลือไปแล้วนะคะ แล้วก็ทำทรีทเมนท์ที่หน้าไปแล้วนะคะ ทีนี้แพมหันไปเห็นค่ะ สนใจเครื่องสำอางที่นี่ค่ะ คุณบิวคะอธิบายให้แพมฟังหน่อยว่า ที่เนี่ยผลิตมาจากที่ไหนอะไรยังไง น่าสนใจยังไงบ้าง แนะนำหน่อยค่ะ
ค่ะก็ผลิตภัณฑ์ของมาริคลินิกนะคะ เครื่องสำอางเราก็จะถูกต้องคือเราดูจากข้างหลังกล่องหรือหลังผลิตภัณฑ์ได้เลยค่ะ เราจะมีบาร์โค้ดแล้วก็เลขอย.จดแจ้งครบทุกอย่างนะคะ สามารถสแกนตรวจสอบได้เลย และก็ที่สำคัญเราก็มีราคาติดชัดเจน ส่วนถ้าเป็นส่วนลดต่างๆ สามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ Product Specialist ได้เลยเราก็จะมีโปรลดราคาต่างๆ ของแต่ละเดือนให้ค่ะ
ทีนี้แพมให้ความรู้ทางกฎหมายเพิ่มเติม กรณีที่เราไม่มั่นใจว่าสินค้าที่เราซื้อมาค่ะ ขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าอย่างนี้ ให้เรานะคะ search ใน Google เหมือนเดิมเนาะ Google รู้โลกรู้ใช่ไหมใส่ไปเลยค่ะ ค้นหาค่ะอย.ค่ะ แล้วมันจะมีการให้ตรวจสอบนะคะ พวกเลขสินค้าต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยา ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ไม่ใช่อาหารเสริมนะคะ ถ้าในคำที่เราเจอมันจะเรียกว่าเสริมอาหารค่ะ แล้วก็มีพวกผลิตภัณฑ์ที่เป็นสมุนไพรแล้วก็เครื่องสำอาง คุณลอง search เข้าไปดูได้เลยนะคะ จะเห็นเลขทะเบียนของเรานะคะ ขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แต่ถ้าเราเจอสินค้าไหนที่เราซื้อมาแล้วมันไม่ตรงนะคะร้องเรียนได้ค่ะ แต่มั่นใจได้ว่าสินค้าที่ซื้อไปจากมาลีคลินิกทุกตัวนะคะ เป็นสินค้าที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนจ้า